นี่นะครับเป็นบรรยากาศก็ ก่อนวันออกพรรษานะครับ อยู่โพนพิสัยนะครับ คนก็จะคึกคักคึกคักกันหน่อย ของกินเยอะแยะนะครับผมนี่เลย ครับ ครับ คนเยอะ ซื้อตรงนี้ไหม อ่ะ นี่ครับเกาลัดด้วย นี่ด้วย อ่ะได้ซื้อเลย นี่ครับผมน้ำหม้อแกงด้วยนะครับ นี่ เอาสามไส้เลยเหรอ
เอาสี่ไส้
สี่ไส้เลย
เม็ดบัวไม่มีเหรอ เม็ดบัว ไม่ใช่เม็ดบัวค่ะ มันรวมได้ทุกอย่างค่ะ อย่างละอันใช่ไหมคะ
ต้นข้าวเป็นไงบ้าง อร่อยไหม อร่อยใช่ไหม
กลัวกินไม่ได้
เออ ให้น้องกินก่อน มันคืออะไรอะก็เดี๋ยวมันมีควันด้วยฮะ อ่าฮะ นี่ครับได้แล้วครับ เรียบร้อยของฝากครับผม ของฝากนะฮะ นี่ แล้วครับ โอ้ น่าจะอร่อยนะครับ ขายดีเลย คนเยอะเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ ไป เดินต่อครับมีอะไรบ้าง ครับอาหารก็เยอะแยะครับผมยำแซ่บๆทอด คนเยอะเลยเชียว นี่นะครับของกินเยอะแยะ นี่เลยร้านขายรองเท้านะครับผม โอ้คนเยอะ ตอนกลางคืนจะสวยกว่านี้อีกนะเนี่ย นะครับไปแล้วครับ แผนกซื้อขนมครับไปแล้วสายไหมแล้วเนี่ยครับผม เด็กๆกับสายไหมนะครับผม กี่บาท 20 บาทนะสายไหม20 บาท บรรยากาศประมาณนี้ นะครับผม ก็จะมีการละเล่นเนี่ยนะครับ อะไร <laughs> พี่ไม่เคยยิงโยนสักทีเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับผม มีลูกโป่งนะครับผม โอ้โหมีลมมือด้วยไหม หนูจะปาไหมล่ะ พี่ไม่เคยปาโดนสักทีเลยนะ ดีนะครับผมก็มีรถบัมด้วย ก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ ไกลๆด้วย อะไรครับผมมานี่ต้องมานะครับนั่งชิงช้านะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนครับ
กลัวไหมกลัวไหม โอ้ เนี่ยครับผม วิวข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ
ชูชู
นี่นะครับ
ว่าไงครับสมาชิกหนุ่มหล่อสาวสวยครับไปไหนกันหมดครับในช่วงนี้ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนครับ
นี่ครับผมขนมครับยังกินไม่หมดเลย
พี่อาร์มไลฟ์เหรอคะ
ฮะ
พี่อาร์มไลฟ์เหรอคะ
อะไรนะ
พี่อาร์มไลฟ์เหรอคะ
ไม่พี่ถ่ายวิดีโอเฉยๆไปแล้ว
มาเลยครับไม่มีอะไรเชิญกันเลยครับในช่วงนี้ครับเราตรงกันมากเข้ามาเลยครับ
ครับผมเครื่องนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมก็ ขอจบคลิปไว้ข้างบนนี้เลยนะครับผมไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีที่ติดตามกันทุกคนนะครับผม